ฟ้าขาวถิ่นนี้ที่เราอยู่ คลังความรู้คุณธรรมนำศึกษา ทั้งกายใจเราได้พัฒนา จนสูงส่งคุณค่าความเป็นคน โรงเรียนอุทัยตั้งอยู่เลขที่ สิบเอ็ด หมู่หนึ่ง ตำบลอุทัย อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยได้รับการอนุมัติจากกระทรวงศึกษาธิการ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยเอ็ด ในครั้งแรกใช้ศาลาการเปรียญวัดโคกช้าง เป็นสถานที่เรียนชั่วคราว ต่อมาปี พศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ได้ย้ายสถานศึกษามายังสถานที่ปัจจุบัน โดยได้รับมอบที่ดินจากนายปลั่ง นางเพ็ญศรีอุ่นจันทร์ ปี พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ได้รับคัดเลือกเข้าอยู่ในโครงการโรงเรียนมัธยมศึกษาเพื่อพัฒนาชนบท มพชสอง รุ่นสาม ปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เข้าร่วมโครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนในฝัน ได้รับการประเมินเป็นโรงเรียนต้นแบบ จากอดีตจนถึงปัจจุบัน โรงเรียนอุทัยมีผู้บริหารทั้งหมด สิบ คน โดยมีนายปรีชาโชคสมบัติ เป็นผู้บริหารคนปัจจุบัน ปัจจุบันมีรองผู้อำนวยการ สองคน ครูแบ่งเป็นครูประจำการจำนวน สี่สิบเอ็ด คน ครูจ้างสอนชาวไทย สี่ คน ชาวต่างประเทศ หนึ่ง คน รวมครูปฏิบัติการสอนจำนวน สามสิบเจ็ด คน นักการภารโรง หนึ่ง คน พนักงานขับรถ หนึ่ง คน ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน สอง คน และงานธุรการ หนึ่ง คน โรงเรียนอุทัยเปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด เก้าร้อยสิบ คน โดยมีเอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ พระพุทธธรรมสถิตคณิษฐา มหาบารมี บรมสุขโขโพธิญาณ ลาภผลทวีคูณ พุทธสุภาษิต สิกขากาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่การศึกษาเป็นผู้เจริญ ปรัชญาโรงเรียน สุจริตวจีกายใจ ใฝ่การศึกษาพัฒนาสิ่งแวดล้อม วิสัยทัศน์ โรงเรียนมุ่งมั่นสร้างสรรค์คนดี มีคุณธรรม เป็นผู้นำทางวิชาการ สืบสานประเพณี เทคโนโลยีก้าวไกล ใส่ใจสิ่งแวดล้อม พร้อมดำรงชีวิต ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง คู่เคียงธรรมาภิบาล สู่มาตรฐานสากล สีประจำโรงเรียน ฟ้า ขาว ร่วมหล่อหลอมปลูกจิตสำนึกที่ดีให้แก่ลูกฟ้าขาวทุกคน ให้มีคุณธรรม และความรู้ความสามารถตามมาตรฐานการศึกษาของชาติ คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการชุมชนผู้ปกครองและครู และชมรมศิษย์เก่าที่เข้มแข็ง ให้การสนับสนุนในการบริหารจัดการการศึกษาของโรงเรียน โดยหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม ร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ จัดทำแผนกลยุทธ์ และแผนปฏิบัติการ ร่วมกันจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง และสอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น จากนั้นกระจายอำนาจไปยังกลุ่มบริหารงานตามโครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียน ดังนี้ คณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนอุทัย ผู้อำนวยการโรงเรียนอุทัย ชมรมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอุทัย ชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนอุทัย รองผู้อำนวยการโรงเรียนอุทัย กลุ่มงานทั้งห้าได้แก่ กลุ่มงานบริหารวิชาการ กลุ่มงานบริหารงบประมาณ กลุ่มงานบริหารบุคลากรและแผนงาน กลุ่มงานบริหารทั่วไป และกลุ่มงานบริหารกิจการนักเรียน เพื่อสะดวกในการกำกับนิเทศและติดตามงาน พร้อมทั้งขับเคลื่อนนโยบายเรียนฟรี สิบห้า ปีอย่างมีคุณภาพ ตามนโยบายของรัฐ เพื่อให้ผู้เรียนได้รับประโยชน์อย่างสูงสุด กระบวนการพัฒนาผู้เรียน เริ่มตั้งแต่การประถมนิเทศนักเรียนเข้าใหม่ ให้ได้รับข้อมูลทักษะชีวิต เช่น ทักษะการปฏิเสธสิ่งเสพติดและอบายมุข การวางตน การดูแลสุขภาพวัยรุ่น หลักสูตรสถานศึกษา และนำเข้าสู่ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง โดยมีครูที่ปรึกษาหนึ่งคนต่อจำนวนนักเรียน ยี่สิบ คน มีการคัดกรองเยี่ยมบ้าน เฝ้าระวัง ดูแลแก้ไขปัญหา และส่งเสริมนักเรียนเป็นรายบุคคล มีกิจกรรมโฮมรูมหลังเลิกเรียนทุกวัน ทำให้นักเรียนได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด รวมทั้งจัดหาทุนการศึกษา หางานให้ทำ และฝึกงานด้านการรักอาชีพที่สุจริต หลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนอุทัย จัดให้ผู้เรียนเลือกเรียนได้อย่างหลากหลาย มีกิจกรรมส่งเสริมความสนใจกว่า สี่สิบ ชุมนุม พร้อมทั้งมีการคัดเลือกประธานนักเรียน เพื่อส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน ฝึกให้นักเรียนเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ร่วมกันทำกิจกรรม และทำประโยชน์ให้กับสังคมส่วนรวมอย่างสร้างสรรค์ คุณครูทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้รับการอบรมพัฒนา ศึกษาดูงาน พัฒนาตนเอง ให้มีผลงานด้านวิชาการเป็นที่ประจักษ์ จัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผ่านกระบวนการจัดทำโครงงาน แทรกคุณธรรม จริยธรรม รักความเป็นไทย แต่ทันสมัย ทันโลก ทันเหตุการณ์ มีความสามารถด้านภาษาต่างประเทศ และเทคโนโลยี ฝึกนิสัยรักการอ่าน การวิเคราะห์ บนพื้นฐานความมีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดี และมีความพอประมาณ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภายนอกห้องเรียน โรงเรียนจัดสิ่งแวดล้อมทางกายภาพให้น่าอยู่ น่าเรียน มีบรรยากาศทางวิชาการ แหล่งเรียนรู้ ห้องสมุดมีชีวิต ป้ายนิเทศ สวนวิทยาศาสตร์ ลานคนเก่งคนกล้า จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรบูรณาการจากกลุ่มสาระการเรียนรู้ เช่น วันสุนทรภู่ วันภาษาไทย วันวิทยาศาสตร์ ส่งเสริมการแข่งขันกีฬาทั้งภายในและภายนอก ส่งเสริมงานอาชีพ จัดทัศนศึกษานอกสถานที่ การพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ค่ายลูกเสือเนตรนารี นักเรียนได้ร่วมกิจกรรมกับชุมชน ได้แก่ วันสำคัญทางศาสนา วันเฉลิมพระชนมพรรษา วันสงกรานต์ วันลอยกระทง และงานประเพณีอื่นๆ ก่อนจบการศึกษา นักเรียนได้รับการปัจฉิมนิเทศจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ จากอดีตจนถึงปัจจุบันมีผลงานที่เราชาวอุทัยภาคภูมิใจ ระดับสากลและระดับประเทศได้แก่ ได้รับพระราชทานเข็มและเกียรติบัตร การแข่งขันวิชาคอมพิวเตอร์และภาษาอังกฤษ รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการทำเว็บไซต์ ได้เป็นโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนในฝัน หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนในฝัน ได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษา จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก สามารถสอบเข้าในมหาวิทยาลัยของรัฐได้ร้อยละเก้าสิบ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ทั้งหมด ที่เหลือประกอบอาชีพโรงงานอุตสาหกรรม และอาชีพอิสระ นางสาวกิติยาส้มน่วม ได้รับทุนการศึกษาไปเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่น ความสำเร็จของนักเรียนและโรงเรียนอุทัยที่กล่าวมานั้น ได้รับการสนับสนุนจากคณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการชุมชนผู้ปกครอง คณะกรรมการชมรมผู้ปกครอง และครู ชมรมศิษย์เก่า ชุมชน หน่วยงานทั้งภาครัฐ และเอกชน ให้การสนับสนุนอย่างดียิ่ง โรงเรียนอุทัยขอกราบขอบพระคุณ ผู้มีส่วนร่วมสนับสนุน และส่งเสริมให้โรงเรียนพัฒนาก้าวหน้าทุกท่าน ไว้ณโอกาสนี้